ไปเพื่อนๆ ไปเพื่อนๆ สิพาเพื่อนๆ ตัดไม้ชาดัดออก ชาดัด ตัดชาดัดออก มาเพื่อนๆ มาซอยตัดมา มาซอยตัดชาดัดนะ มาเด้อ มาซอยตัดเด้อ ผู้ใดว่างๆ เพื่อนใดว่างๆ มาตัดออก ว่าสิได้เฮ็ดงานจัดการจัดงาน ตัดเทิงเสียดายเพื่อนๆ เอ้ย ปลูกเทื่อสิได้ ปลูกมา 10 ปีได้ส่ำนี่ ปลูกหลายปี ทำลายบ่ถึง 2 ชั่วโมง เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย เห็นบ่ เห็นบ่น้อ ไกลโพด เห็นบ่ เห็นบ่ มีเสียงบ่น้อบัดนี้ มีเสียงบ่บัดนี้ ไกลโพด
ถอนแน่นอน
นอนหลวงพี่สปอร์ตสักอย่าง เดี๋ยวหลวงพี่รัฐจัดการให้ ใส่แต่เขามาเฮ็ดเจ้าของก็เมื่อยคือกันตัวนี่ ใส่เขาคือบ่เมื่อยบัด ยามเฮ็ดเจ้าของคือมาเมื่อยแท้ โอ้ <laughs> สังขาร สังขาร นี่แหละสังขารของคนเฮา ยามหนุ่มสาวเพิ่นมีแฮงเพิ่นว่าเพิ่นเก่ง อายุหลายเข้ามาละแม่นโลดละบัดนี้ ខឹងណា ទុកจิต ខឹងនេះ ปวด ปวด กาบอนเวนี่สลัดเตร บอนกิเธอการเธอเงียรวย นี่ คราเต้มือไง โอ้ย ដល់ 2 ថ្ងៃ អុចថ្ងៃនេះ ឆេះអស់ថ្ងៃនេះ អូយ ដើមនេះ អុចថ្ងៃនេះ จุดง่าย ทำลายง่าย ปลูกยาก ทำลายเร็ว ปลูกเทื่อสิได้ ทำลายได้แป๊บเดียว ទិនได้ไงกี่หมด ได้มองไงนะ ไม่ทันรู้วันเลย ช่างให้มาวันไหน <coughs> เจ็มไอ้โบจะมือ เกิดอนาก็ละ
กูอยู่ระวันโอ้ย กูจะมาลกลำโอ้ยล่ะ โอ้
มันอยู่อ่ะไงเนาะ
อยู่นะ เจ๊ง 694 ก็ไปตามที่บ้านของบุญชวน บ้าน หน้าบ้าน มีนาบอก มันที่เจ้าแต่
ตารางวัล 067
โอ้ กดอยู่เอาเลย 067 มีเท่าไรเอาหมด
30 สลัก
ภาพบ่ชัดเนาะเพื่อนๆ เนาะ ย้อนแสง ภาพมันย้อนแสง ขอโทษขออภัยเด้อ ภาพย้อนแสง หอบ หอบแล้ว หอบแล้ว ตัดต้นไม้นี่ ตัดต้นชาดัด ตัดต้นชาดัด หอบเลย ตามอายุเนาะ อายุคนเฮามันก็ อายุหลายมันก็คือว่าละ เฮ็ดงานเฮ็ดกันหยังก็ยาก เอาแค่นี้ก่อนเนาะเพื่อนๆ เนาะ แค่นี้ก่อน สบายดี สบายดี ไว้พ้อกันพบคลิปหน้าเด้อเพื่อนๆ ทุกคน สบายดี สบายดี